โมเมนต์หวานเบลล่าราณีและวิลชวิณช้อปปิ้งด้วยกันคนมองทั้งห้าง ดูเหมือนว่ารักครั้งนี้ของนางเอกเบลล่าราณีแคมเปญกับนักธุรกิจนามสกุลดังอย่างวิลชวิณ ดูท่าว่าจะอยู่ในช่วง in love สุดๆ เพราะตั้งแต่เปิดตัวศึกษาดูใจกันอย่างเป็นทางการ ก็มีภาพหวานๆและโมเมนต์ฟินๆ ออกมาให้แฟนๆ ได้ยิ้มตามความน่ารักของทั้งคู่อยู่เรื่อยๆ และล่าสุดก็มีเหล่าขาช็อปห้างดังใจกลางเมืองเขาเห็นกันทั้งห้างว่าคู่รักสุดหวานคู่นี้เขาควงกันไปช้อปปิ้งไปชิลกัน ดูน่ารักกุ๊กกิ๊กไม่เบา แถมหนุ่มวิลก็ยังโชว์แมนถือกระเป๋าให้เบลล่าราณีด้วย คาดว่าทั้งคู่น่าจะแวะถ่ายรูปที่ร้านขนมของเบลล่า งานนี้ทีมพายเรือยิ้มแก้มปริเลยทีเดียวกับโมเมนต์ที่ดีต่อใจเหลือเกิน แม่นายเบลล่าแฮปปี้มีความสุขแบบนี้แฟนๆทั้งประเทศก็อดจะดีใจไปด้วยไม่ได้จริงๆ